มาค่ะจะชวนทุกคนนะคะมาดูสาวน้อยเดอะซีรีส์ค่ะ ตอนอุ๋งอิงแจ้งความนะคะ ที่ลงไปเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะชวนทุกคนค่ะมาดูด้วยกันนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ นี่ละนี่ละค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สาวน้อยเดอะซีรีส์ อี พี สองค่ะ ตอนอุ๋งอิงแจ้งความจะสนุกขนาดไหนไปดูด้วยกันนะคะ ไป
ครบหมู่แต่ละคนนี่หันมาทางนี่ก็นึกว่าลิงเฒ่าเอาโลด
เออฉันก็ดิ้นแถวนอน เออ
แต่ว่าเอื้อยสนี่แก่ได้นี่บ่แม่นลิง
โอ้ยมันกันเดียวกันนั่นละ
ชะนีแก่
โอ้ยหมูเป็ดมันมีโกโก้
<laughs>
ทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะ
เออชะนีแก่เนาะไม่ใช่ลิง
เอามีธุระอะไรกับพ่อผู้ใหญ่นาง
ค่ะ
พอดีงัวพ่อหนูเสียจ้าก็เลยสิให้พ่อผู้ใหญ่ประกาศตามหาให้หนูแหน่จ้า
งัวหนูหา
อ๋องัวเสีย
ย
เสียนานยังลูก
วังเช้าจ้า
ลักษณะงัวเป็นยังไง
งัวเป็นไงน้องอุ๋งอิงเป็นใครลงมาเกิด
งัวแม่ไข่สีแดง
งัวแม่ไข่
ถึงสามารถทำให้หลวงปู่ศิลา
แป๊บนึงแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ
น้ำตาไหลหลังจากที่ได้ฟังเสียงน้องอุ๋งอิง
แป๊บนึงค่ะดิฉันขอโทษค่ะ
คลิปมัน final พอดีดิฉันก็ว่าว่าทำไมมีเสียงอะไรเข้ามา
จ้า
ลักษณะงัวเป็นยังไง
งัวแม่ไข่สีแดงจ้ะ
เมื่อสีแดง
งัวแม่ไข่สีแดง อ้าวมันไม่มีนะงัวแม่ไข่สีแดง
งัวแม่ไข่สีแดง
มันจะมีแต่งัวแม่ลูกอ่อน
อ๋อแม่นจ้า
อ่ะ <laughs> งัวแม่ลูกอ่อนงัวแม่ไข่สีแดง ฮึฮึจ้าฮึฮึฮึมาฮึแต่ดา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 งัวน้อยอีหลาอุ๋งอิง งัวหน่อยอีหลาอุ๋งอิงอะไรอะ เสียเอ้างัวตายหรอ งัวอะไรอีหลาอุ๋งอิงวะ ฮึฮึเฮ้ยเฮ้ยมามา ดื้อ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  สนุกอ่ะดิฉันชอบการสร้างเรื่องของพวกเขาจริงๆนะ
ฮะแม่นหยัง
มื้อแลงพาไปเบิ่งหมอลำแหน่
หมอลำคณะหยัง
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
สาวน้อยเพชรแพง
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ่ะ
อุ้ยเอื้อยก็มัก
อยู่บ้านโคกอีดุยนี่ใกล้ๆเฮานี่
เอ้ยก็มาก
อีหลีซั่นบ่
แม่น
เว้ยไปไปไปซั่นไปไป แต่ว่า ไปหาซักผ้าซักแพรก่อนเด้อผ้าแพรกองเอเล่อยู่บ่ได้ซักที่เป็นผู้หญิงผู้หญิงยังหมู่จักซักผ้า
ไปหาซักผ้าซักแพรก่อน
จ้าสิซักดอกจ้า
เออ
แล้วก็แต่งตัวงามๆไปเที่ยว
จ้าเอื้อย
จะเอื้อย
มื้อนี้ไปเบิ่งหมอลำจังได๋ก็ต้องได้พูดติดไม้ติดมือมาจักสองสามคนล่ะ
เออ
โอ้ยคักแท้ดอกคันเว้าเรื่องผู้บ่าวนั่นน่ะ
<laughs>
เบาได้เบาเด้อนางอย่าสิคือเอื้อยหลาย
ก็น้องเอื้อยเนาะ
มาแล้วโอ้ยมาแล้ว
ผู้ใดมานั่น
ฮึดฮึดเฮ้ย
สวัสดีจ้าแม่ผู้ใหญ่
สวัสดีจ้าแม่ผู้ใหญ
สวัสดี่จ้าน้องอุ๋งอิงน้องออมแอมแม่นไปจังใดมาจังใดคือพากันมาฮอดพี่ก่อ
งัวพ่อหนูเสียจ้าก็เลยสิมาแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
เอา
งัวเสียอีกแล้ว
งัวเสียอีกแล้ว
บ้านเฮาคือเป็นจังซี่
ห่วยบ้านเฮามีโจรติเอื้อย
คือสิแม่นเสียดูปานนี้
อ่า
ปอมแปม เห็นพี่อ้ายบ่เดี๋ยวนี้
เห็นพี่ไอ้บอเดี๋ยวนี้
สิเห็นได้จั่งใดนั่งอยู่นำกันเนาะ ว่าหั้นก็โคโมเคเมอยู่นี่ล่ะ
เออที่แรกก็คือนางอยู่นี่อยู่ เออพ่อใหญ่อันนี้แต่ละมื้อแต่ละเดเนาะบ่อยู่ซื่อๆจักเทื่อเนาะ
แต่ละมือแต่ละเด
บ่อึดแต่หม้องไปบ่อยู่บ่เซา
อ่า
ศูนย์เว้ามาละศูนย์
แต่ละมือแต่ละเด
อ๋อ รู้แล้ว
ฮู้หยังเดี๋ยวนี้คือส่งตกใจแท้
เลาต้องอยู่บ้านไอ้โก้แน่นอน
เอาอีกแล้วไปอีกแล้วบ่
แม่น
โอ้ยคบก็คบแต่หมู่ซั่วๆคบหมู่บ่เป็นตาสิแตกอีกแล้ว เอออีหล่าหมู่โตพากันฟ้าวอยู่บ่
บ่จ้า อยู่ได้ฮอดมื้อแลงเลยจ้า
ฮอนมาเลยจ้ะ
แม่นจ้าอยู่ได้จะกินข้าวแลงนำพุ่นละจ้า
น้ำบุญละจ๋า
ห่วย อยู่โดนปานนั้นบ่ล่ะ คือเว้าไปตะเปลืองข้าวเปลืองน้ำแท้
อุ๊ย เว้าหยอกซื่อซื่อจ้าแม่ผู้ใหญ่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเออกะสั่นท่าอยู่นี่เด้อล่ะเด้อสิไปนำพ่อผู้ใหญ่ให้เด้อ
จ้าแม่ผู้ใหญ่
นั่งอยู่นี่ล่ะ
แม่ผู้ใหญ่
ไปสั่นเฮาปอมแปมลุก
อันนี้ก็คือเมียแม่
คันซั้นเรานั่งท่าอยู่นี่ก่อนเนาะ
เมียพ่อผู้ใหญ่
จ้าเอื้อย
ไปไปไปนำเบิ่งผัวจักบาทก่อน
<laughs> อุ๊ยเพลงดี
เอื้อย
เอ้ย
แม่นหยัง
แล้วว่าเราตำบักแตงเพิ่นกินซะก่อนบ่ล่ะหิวข้าว
เออหิวข่าวอ่ะ เออตำแหน่งกินก่อนนะ
อุ๊ย บ่ได้ของเพิ่น อดเอาซะก่อน
มันเป็นอย่าง
บ่เอื้อย
แม่น อดเอา เอื้อยก็หิวคือกัน
หิว
คอกงัวซะก่อนจั่งไปหาแนวกิน
ก็ได้จ้ะเอื้อย
<laughs> น้องก็คืออยากกินตำแตง ฮึดฮึดเฮ้ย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  ภาพวิถีชีวิตเขาถ่ายได้สวยดีเนาะ <laughs> แก๊งนี้อีกแล้ว
เต็มที่เลยเพื่อน
อืม
มื้อนี้เขาเลี้ยง อืมจังสิได้แม่ผู้ที่ห้างที่มีไปน่ะ
<laughs>
ไม่ต้องห่วงดอกเอาน้องไส้ลาข่อยนี่อาจจะจันเลยอาจจะจ่อแล้วอ่านกันลั่นย่อเลย เลี้ยงใจนี่ป้าท้อไผ
อาจารย์เราหันกรันยอ อาจารย์เราหันกรันยอ
มาทอน้องไส้ลาข่อย
แม่น ทั้งหล่อ ทั้งใจดี สปอร์ตพร้อม
เออ
ไม่ต้องห่วง
อ่ะลูกพี่
ลูกพี่
น้ำจันน้ำจัน
น้ำจันน้ำจัน อ้ายน้ำเปล่าชัดๆน้ำเปล่า
เป็นยังไงคักบ่เพื่อน
ออกค่อนท้องหยาบหยีบมีแห้งท้องยาวยิวเพื่อนจวดอีหลี
เอ้าเพื่อน
โอ้
เป็นไงล่ะนี่โอ้โห
มาแล้วมาแล้ว
ปาด
คือถ้าเมื่อไหร่ที่มาครบองค์ประชุมนี้ก็คือ
มาซาแท้
พัง
ภารกิจหลาย
แก๊งเนี่ย
เป็นผู้ใหญ่บ้านก็อย่างงี้
ตั้งแต่
อดคน
ตามล่าไก่ละ
วันวันๆโอ้โหทำรายงานส่งอำเภอ มานานกันยัง
มาแต่ตะมิดหมดแล้ว
เล่นเล่นเล่นเพื่อนเล่นเล่นเล่น
ปาดต้มไก่
ต้มไก่
สุดยอด
ตั้งแต่ต้มไก่เขาวที่แล้วแล้วอีต้มไก่หม้อนั้นเหรอ
โอ้ย
หม้อนั้นก็คืออยู่ในน้ำนะคะ
เอาอีกจังหน่อยนะ
นี่ไม่บอกมามา
เออซื้อหลายมาได้เลยนี่
วุ่นผู้ชื่อ
เต็มที่เลยเพื่อน
เออ มันต้องอย่างงี้ไหมเว้ยแม่
น้ำเปล่าชัด
อืม
ๆ เอ้า เมียมา
ก็ส่งฟรีส่งฟรีส่งฟรีไม่
เกลียดเสียงเบรกอะ
สมัครแพนด้าโปรลองฟรีเลย
คัดจมูกเหรอ
ขอโทษค่ะ
จมูกจากโรคหวัดใช้อิลิยาดีน ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ชนิดพ่นมีตัวยาออกซิเมทาโซลิน
ทำไมตอนนี้มัน
ออกฤทธิ์เร็วและออกฤทธิ์นานถึง สิบสอง ชั่วโมง อิลิยาดีน
เออ มา
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน
ลูกบ้านเนี่ยเขาซาว่าเจ้าน่ะนะญาติเมียที่
ใครเป็นคนพูดว่าผู้ใหญ่กลัวเมีย
เขาบอกเบิดบ้านเขาบอกเบิดบ้าน
ผู้ใหญ่กลัวเมีย
เมียไม่ใช่แม่
เออ
จะไปกลัวมันทำไม
เออ
โอ้โห คนอย่างผู้ใหญ่ไม่มีคำว่ากลัว
แต่เมียสวยมากเลยเนาะผู้ใหญ่บ้านเนาะ
ยืนอยู่ใกล้ๆเนี่ย
เมียกับหมูสิ่งไหนสำคัญกว่ากัน
โอ้ยพูดแบบไม่คิดเพื่อนสำคัญ
เพื่อนสำคัญกว่าอยู่แล้ว
ต่อว่านี่
เออ
พ่อผู้ใหญ่ให้ถามจะคำเนี่ยถ้าเมียมายืนอยู่ใกล้ๆเนี่ยเจ้าอีเฮ็ดจังไหน
ลองมาดูด้วย
เตะเบียร์
ศอกใส่เขา
ศอก
ตีเขา
ต้องแบบนั้น
แน่นอนแน่
ยอดเยี่ยม
อย่างสี่เลย
ปาดท้อบักเท้าคือสิว่าเจ้าของเก่งคักเนาะ
อืม
ไม่ได้ว่าอะไร คุยกันเรื่องหนังคายอ้อ
บ่แม่นดอก แต่ละมือแต่ละเว้นเนี่ยมานั่งแต่อยู่หมองนี่บ่สร้างเรียกสร้างงานอีหยังเฮ้ยเว้ามาละศูนย์เบิ่งเนี่ยครบหมู่แต่ละคนนี่หันมาทางนี่ก็นึกว่าลิงเฒ่าเอาโลด
เออ
แต่ว่าเอ้ยสนี่แกได้นี่บ่เป็นลิง
เจนี่แก
โอ้ยมันกันเดียวกันนั่นละ
โอ้ยหมูเป็ดมันมีโกโก้ทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะ
น่ากลัว
อันขออนุญาตด่าผัวนะจ้าทุกคน
จ้ะ
เต็มที่เลย
ตามไปเลย
หุยเว้ามาละศูนย์ แต่ละมือแต่ละเว้นนี่ ไปได้สี่บ่หา
อืม
ครอบกับครอบแต่หมูซัวๆ
แม่น
ครอบกับครอบแต่หมูหมาหมา
<laughs>
เบิ้งเนี่ยผู้นี่เนี่ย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 เบิ้งเนี่ยผู้นางเสือเหลืองอยู่เนี่ย เบิ้งจังนึงเนี่ยก็คือจังนกกระทาปิ้งอยู่ตลาดย่างบ่สุกนี่ล่ะ
<laughs> นกกระทาปิ้งอยู่ตลาด
คือหยังสั่น
คือปลาไหลไม่หู
ปลาไหลมีหู ปลาไหลมีหูอะเธอ
คือจังเจ้าบ่ได้ด่าผัวเจ้านี่ล่ะ
เป็นหยัง
คือยังเจ้าด่าหมู่เขานี่ล่ะ
โอ้ยด่าไผกระสร้างมาเถาะแห้งโสนอยู่เนี่ย
พอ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  วัตมานี่มีธุระอะไร
คือจังสี่ดอกเทา
อืม
ลูกบ้านน่ะเพิ่นเห็นมาประกาศให้เพิ่นแน่วัวเพิ่นเสียแล้วตอนนี้น่ะ
วัวเพิ่นเสีย
เสียกันบ่อยๆหายกันดีดี กระดูกันยังไง โอ้ยไปก่อนเพื่อน เดี๋ยวก็เจอกันใหม่เด้อ
งัว งัวหาย
เฮ้ย มันย้ำนั่นบ่เจ้าของของแท้ เฮ้ย ย่านเมียตัวนี้
ย่านเมีย
เฮ้ย
บ่สมคุย
บ่ผ่าน
เอา อีนางนี่คือบ่ไปน้ำเขาล่ะ อ๋ออ๋อเดี๋ยวไอ้จัดให้
ให้จัดให้ไอ้จัดให้
นักก็ขี้ยันบ่ ไอ้นักเต็มที่
เอ้มันเต็มที่ เออ เฮ้ยจะเอ้ยเฮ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 ้ย เล่าเรื่องกัน สนุกดีเนาะ
สวัสดีจ้าพ่อผู้ใหญ่
สวัสดีจ้า
แต่ละมือแต่ละเว้นนี่ ให้แต่น้ำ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 จักไปไสแน่ ไปคบหมู่คบพวกคนน่ะยุทธงยุทธาพุ่นแต่ละคนนี่ คบหมู่กับว่าเป็นแต่สิแตกจะคนเอารถว่ามันศูนย์
เอาล่ะอย่าทะบนอย่าทะหายหลายอยากอายลูกอายหลานมันบ้าง
เออ เฮ้ยเฮ้ย
อยากอายเป็นอยู่บ่ เอาจังสีล่ะเดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่ไปอาบน้ำก่อนเด้อมีหยังก็คุยกันเอาเด้อกับพ่อผู้ใหญ่นั่นน่ะฮ้อนหลาย
ลาก็สิไปซักผ้าคือกันกองทั่วภูเขาแหละ มันเล่นสิไปเบิ่งหมอลำ
น่ารักดีเนาะ บอมแปมก็
มีธุระอะไรกับพ่อผู้ใหญ่นาง
สวย
พอดีงัวพ่อหนูเสียจ้าก็เลยสิให้พ่อผู้ใหญ่ประกาศตามหาให้หนูเนี่ยจ้า
อ๋องัวเสีย
งัวเสีย
เสียนานยังลูก
วังเศร้าจ้า
ลักษณะงัวเป็นยังไง
งัวแม่ไข่สีแดงจ้า
งัวแม่ไข่สีแดง
งัวแม่ไข่สีแดง
อ้าวมันไม่มีนะงัวแม่ไข่สีแดง มันจะมีแต่งัวแม่ลูกอ่อน
อ๋อแม่นจ้า
แม่นจ้ะเหมือนกันจ้ะ
เอาอย่างงี้นั่งรอพ่อผู้ใหญ่ตรงนี้เดี๋ยวพ่อผู้ใหญ่จะขึ้นไปประกาศให้เด้อ
จ้ะ
จ้าฝากแหน่เด้อจ้าพ่อผู้ใหญ่
อืม
ประกาศที่ไหนอะที่บ้านเหรอ เฮ้ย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  ประกาศประกาศเสียงตามสาย
โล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 
แล้วคือยังใช้ได้อยู่ใช่ไหมนะ
โอ้ ฮัลโหลโลโลโลหนึ่งสองสามโลโล
ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ยเนาะ
เอ้าไฟก็ไม่เข้าปะ
อ้าว อืมไฟดับตัวนี้ไหม
อืม สรุปจะได้เจอไหมเนี่ยอุ๋งอิง เออ เธออุ๋งอิงจะได้เจอวัวไหม
เป็นจั่งใดแหน่น้อจ้าพ่อผู้ใหญ่ คือบ่ได้ยินเสียงประกาศน้อจ้า
พอดีไฟมันดับลูกก็เลยประกาศไม่ได้
อืม
ฮ้วย พ่อผู้ใหญ่ ไฟสิมาดับหยังตอนนี้ งัวพ่อหล้าสิเห็นบ่นี่จ้า
ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าไฟมาเดี๋ยวพ่อผู้ใหญ่จะรีบประกาศให้เด้อลูกเด้อ อาจารย์ให้ลาสองคนนี่กลับไปบ้านก่อนเด้อ
เอ้ย
จ้าพ่อผู้ใหญ่ จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อจ้า
สงสารอุ๋งอิงอ่ะ
เดี๋ยวขอตัวเมือก่อนจ้าพ่อผู้ใหญ่
จะได้วัวปะวะฮะ
ได้ลูกได้ ดีลูกบัดดี
ไปอีหล่าเรา เมือ
เธออุ๋งอิงจะได้เจอวัวไหม กูว่าไม่ได้เจอเท่าที่กูดูท่าละ อุปสรรคเยอะมาก อืม ว่าไม่ได้เจอ อืม ดูผู้ใหญ่บ้าน อืม
เผา
หึ
วันนี้ทำไมแกสวยเป็นพิเศษแท้
ไม่เกี่ยวส่วนเป็นพิเศษ
โอ้ยเฒ่าอันนี้แหม
กลัวไม่ได้แล้วบัวก็
ข่อยก็งามซุมื้อนั่นล่ะเจ้าหัวโตรู้ติ
งามเสมอน่ะล่ะ
เอาจริงๆวันนี้สวยกว่าทุกวันเลยนะ
วันนี้สวยก็ทุกวันนะ
โอ้ยเนาะเฒ่าอันนี้แหม เจ้าคิดอิหยังกับข่อยบ่เนี่ย
เออ
เอาก็คิดแล้วเนาะ
ก็คิดล่ะเนาะ
เฒ่าอันนี้แหมกลางเว็นแสกๆมาหาคิดหน้าคิดหลังโอ้
อุ้ย
<laughs>
ของพวกนี้เขาไม่เหลือกลางวันกลางคืนหรอก
เขาไม่เหลือกันหรอก
หิวยำใดก็จัดยำนั่น
จัดยำนั่น
โอ้ยเศร้าๆๆอย่ามาหาคิดหยังแนวนี้พู้นน่ะไปหาเฮ็ดงานพู้นไปเร็วๆ
แหมทำยังก็ไม่เคยเชียวนะ
<laughs> อือหือ
เวลาทำให้ทีไรเนี่ยลองโอ้ลองโอยทุกที
หลอกโอ้หลอกโอ้ย
อ่าสรุปแล้วจะเอาหรือไม่เอา
โอ้ยเฒ่าอันนี้แหมเฮ้อ
<laughs>
เฮ้ยทำเป็นเล่นตัวปานสาวๆไปได้ ทำยังก็ไม่เคย
อืม
กะเอานั่นล่ะ
เอาเด่นละ
เอาก็เอา
เอาก็เอา
ไปก็มากอยู่ได้ล่ะ แต่ว่าเจ้าก็เอวดีๆได้ล่ะเท้า
เออ
ก็แค่นั่นแหละ
ก็แค่นั่นแหละ
สั้นกะจัดติล่ะ
จัดติล่ะ เออ โอ้ยเธอกูสงสาร ว้าย ตาย
อุ้ยเถ่าคือคักแท้
ตาย
ตอนนี้แม่ก็จะเม่นเฮ็ดคอย
ตาย
เอื้อย
เอื้อย
ได้ยินเสียงหยังขึ้นหรือบ่
เสียงหยัง
โอ้ยเท้า
เสียงมาจากหอกระจายข่าวพ่อผู้ใหญ่
เจ้าก็อย่าเฮ็ดแห้งไร
แม่นอีหลีตัวนี้
เจ้าก็เฮ็ดแรงหลาย
หรือว่าประกาศหาไว้เฮา
เจ้าก็เฮ็ดแรงหลาย
เอื้อยว่ามันบ่แม่น เสียงห้องเอิกอากเอิกอากแบบนี้ เอื้อยหูแล้วมันเป็นเสียงหยัง
เสียงอีหยัง
ไปเฮากลับไปเฮือนพ่อผู้ใหญ่กัน
อ่ะ
สงสัยไฟสิมาแล้ว
ไปสิมาแล้วไปสิมาแล้ว โอ้ยโอ้ย เอ้ย เอ้ย
เงา ตัวได้ยินเสียงคือห้องบ่ว่าเพื่อน
ไกลแล้วไปไกลแล้วไป
ไปแล้ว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 
บ่เป็นเสียงผู้ใหญ่บ้านที่ ยังล่ะ เสียงกัน
เอ้ยเธอตลก
เฮง เสียงแบบฟ้าขาดเลยวะ เอา เอาแล้ว
เอาแล้ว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 เอ้ยเออเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
อาติโทผู้ผู้สวยผู้งามแท้
แต่งตัวสวยเชีย
แท้
เอาว่าสิไปตลับเมตร
อีหยังตลับเมตร
ไปวัด
โอ้ไปวัด
ไปออกคำ
ไปตะวันเดเมต
แต่ก็ซากูได้บุญเกิดชาติหน้าก็ให้ได้เป็นกระเทยคือเก่า
โอ้ยเท้า โอ้ยเจ้าอย่ารุนแรงหลาย
เอา เสียงผู้ใหญ่ข้ามหมอดตัวนั้นเด้เบิ่ง มันบ่ได้ได้แนวนี่
ว้ายบ่แม่นแนวแล้วนั่น
เป็นหอดพอบานสะพานเมืองมาเฮ็ดแนวนี้บ่ได้
เอ็ดแนวนี้บ่ได้นะ
ไปบอกแล้วไป
ไปไปบัดไปบัดตะเลือ
ไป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  โอ้โหก็คือได้ยินกันทั้งหมู่บ้าน ได้ยินทั้งหมู่บ้านจริง ได้ยินกันทั้งหมู่บ้าน สรุปอุ๋งอิงกูก็ไม่ได้วัวคืน
อ้าว ไปยังไงมายังไงกันแล้วนี่มีอะไรหายอีกเนี่ย
บ่มีอีหยังหายดอกว่าผู้ใหญ่ แม่พากันเฮ็ดอีหยังกันอยู่ตึงเฮียนนั่นแม่นแล้วคนได้ยินแต่เสียงอันอ้าว อ้าว
ไอ้
เฮ็ดตะบะ
ไอ้
เป็นหอดพอบาทสะพานเมืองเฮ็ดขายหน้าขายตาเจ้าของเนาะ
แมน ข่อยก็ได้ยินคือกัน เสียงว่าอ้าว
ไอ้อุ้ย
แมนบ่ไอ้เงาแมนข่อยก็ได้ยินคือกันเสียงอุ้ยอุ้ยอยู่
อุ้ยอุ้ย
พอผู้ใหญ่ใส่ว่าไฟดับ แล้วมันเสียงหยังออกมาจากหอกระจายข่าวนั่น
แม่นล่ะก็ได้ยินเสียงดังแบ๊ะแบ๊ะอยู่
เอ๊ะ หรือว่าเราปิดสวิตช์เปิดสวิตช์
เอกน้องแม่แม่
อ๋อ ไม่มีอะไรดอก พอดีไฟมันมา
มันเป็นเสียงเอียงระบาดไฟมา แต่อ้าวอ้าว มึงจะเฮ็ดอีหยัง
ไม่มีอะไรคนเซิงกัน
คนเซิงกัน
คนอัตตาหน้าลานคนได้ยินเบิดบ้านก็สักว่าอยากอายลูกบ้านหลานเมี่ยงเนี่ยเจ้าก็ได้
ข่อยบอกแล้วเท่าอันนี้ข่อยบอกว่าอย่ามาหาเฮ็ดกลางเว้นแสกๆ
กลางวันแสกๆ
จั่งใดบัดนี้บอกว่าอย่าเฮ็ดก็ยังเฮ็ดอยู่คือเก่าอยู่ เห็นบ่นี่อยากอายไทบ้านไทเมืองเขาบ่งานเขาเราเห็นบ่
ก็ใครจะไปรู้แล้วว่าไฟมันจะมา เอาละเอาละ เอาเป็นว่าทุกคนแยกย้ายกันกลับไปก่อนเด้อ
ไม่มีเส้น
ส่วนทางนี้
เลย
เดี๋ยวพ่อผู้ใหญ่จะประกาศให้ด่วนเลยนะ
จ้า มึง กูจะบ้าไม่มีอะไรเลยเรื่องนี้ ตอน สรุปอีกกูก็ไม่ได้วัวคืน โอ้ โอ้ยกูก็ไม่ได้วัวคืน กูจะบ้า เป็นเรื่องเป็นราวมาก คุณผู้ชมค่ะ ยังไงกันดี ตลกดีนะเออดีนะเขาทำเส้นเรื่องได้ตลกดีแล้วก็ทำให้เราแบบคาดเดาไม่ได้ว่ามันคือเรื่องอะไรอะไรยังไงใช่ปะ น่ารักดีอย่าไปคิดเยอะทุกคนดูแบบดูเรื่อยๆ นะครับเป็นอีกหนึ่ง อีกหนึ่งผลงานและกันซีรีส์ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ปล่อยมานะคะให้พวกเราแฟนคลับได้ดูกันกับสาวน้อยเดอะซีรีส์นะคะซึ่งตอนนี้ก็คือว่า จากเรื่องราวแล้วนะคะก็คือน้องหวิงไม่น่าจะได้วัวคืนนะคะตอนนี้ <laughs> ดูจากท่าละถ้าสมมติผู้ใหญ่บ้านเป็นแบบนี้มันแต่อื้ออะอื้ออะทั้งวันทั้งคืนก็ไม่น่าจะได้คืนแน่นอน นะคะโอเคขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะใครดูมาถึงตอนนี้ก็ต้องขอฝากขอฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ด้วยนะคะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย <laughs> ต้องบอกคุณผู้ชมค่ะเมื่อ สองถึงสาม วันที่ผ่านมาค่ะเป็นเหตุการณ์ที่หลายๆคนนะคะพูดถึงเป็นอย่างมากเลยทีเดียวแล้วก็มีสื่อใหญ่ในหลายๆสื่อนะคะที่พูดถึงแล้วก็แบบบอกกันเลยว่านี่น่าจะไม่ใช่เรื่องธรรมดานะคะที่เกิดขึ้นหลังจากที่น้องอุ๋งอิงค่ะแล้วก็พี่ๆน้องๆนะคะวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะเดินทางไปกราบหลวงปู่ศิลาซึ่งร้องเพลงค่ะของแม่ฮันนี่ศรีอีสานและทำให้หลวงปู่นะคะน้ำตาไหลได้ต้องบอกค่ะว่าดิฉันยังไม่ได้ดูคลิปนั้นเลยนะคะก็เลยจะชวนทุกคนค่ะมาย้อนดูคลิปนี้ด้วยกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไม หลวงปู่ศิลาถึงร้องไห้น้ำตาไหล เป็นการถวายเสียงเนาะ ช่วงนี้อาจจะช้ากว่าจากกว่าช่องอื่นๆหน่อยแต่ว่าจะพยายาม recap
น้ำตาหล่นบนขอบเตียง
ออกเตี ยง
พี่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจ ไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น หวังที่ได้กำไรโอ้หัวใจซ่อนรินเห็นผู้หญิง
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอนเปียกหมอนยิ่งซับยิ่งซึมเต็มห้อง
โหแล้วเครื่องเสียงดีด้วยนั้นเนี่ย
เมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทยสุดมองร้องไห้ในห้องเป็นอาจิน เปิดเทปฟังปลอบใจห้ามมันไหล ไปทุย เขาจัง น้ำตาไหลพักเต็มถ้วยน้ำตาไหลพักเต็มถ้วยว่าเฮาก็สวยเขานั้นมันเบื่อเกิดมาจนว่ามีหมองเสือคือสันผู้ดีรักเป็นปีหมองมอนคนคงช่องคนรังชั่วเข้าให้จอยถอยใจแล้วสั่งคนตัวเก่งว่าถอยเด่นจริงใจบุญหมุนมี เจอคนเด่นคนดีคงลืม ถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อย ลวกฝากใจตามพี่ไปดังรอย ฝากความหวังรักและช้างก็จะคอยพี่จ๋า อย่าปล่อยให้น้องคอยอกตรม
เสียงฮะเนาะ
ถึงต้องนั่งทนเอาไว้ ถึงต้องนั่งทนเอาไว้ หากไผน้องก็บอกว่าผู้ชาติเจ้าใจมันแก่นไม้รักแต่อายขอรักเขาจริง
เสียงอะเนาะ เสียงคือแบบ
ยิงใจเดียวบางไรคือน้องสองใจนั้นมันคือกับพี่น้องขอร้องพี่หยุดไปแค่เขาคนอกตรงแสนเศร้า อดทนมาด้วยสัตย์ซื่อน้ำตาไหลในมอนสู้มือเต็มห้องและที่นอนแก้มก็นอนอกหักรักพี่ ทนมาเป็นปี พอลงเจ้า
อู้ หลอด หลอด
เงินโศกเงินหมานเงินเฮงจะลูก
โอ้ยเงินขวัญถุงขวัญถุงขวัญถุง
หลวงปู่ให้ติป
เราว่า
บอสบอสมากี่คนห้าสิบคนใช่ไหมมากี่คน
คือเราว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะ คือพื้นฐานแล้วว่าใครฟังเสียงอุ๋งอิ๋งอ่ะก็ตกหลุมรักแล้วก็ ตกมนต์สะกดของอุ๋งอิ๋งทั้งหมดหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะ มันเป็นเหตุการณ์ที่หลายๆคนอ่ะแบบ ชื่นชอบบทเพลงนี้อยู่แล้วแล้วเราเชื่อว่าเพลงนี้น่าจะเป็น เพลงที่เอ่อหลวงปู่ศิลาเองก็น่าจะเคยได้ยินเพลงนี้ด้วยนะคะน่าจะเป็น เสียงน้องอะตามใจทุกๆคนอยู่แล้วเว้ย แล้วก็อุ๋งอิ๋งเนี่ยไม่ต้องถามว่าอุ๋งอิ๋งคือใครทำไมถึงทำให้หลวงปู่ศิลาร้องไห้ได้คืออยากจะบอกว่าไม่ว่าใครได้ฟังเสียงนางอะ ก็ตกหลุมรักอยู่แล้วเนาะ คือหลวงปู่ศิลาเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่ตอนนี้ถือว่าเป็นบุคคลที่มีเขาเรียกว่าพุทธมี เป็นเป็นที่เป็นที่น่านับถือของใครหลายๆคน มากๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ได้ลองไปอ่านประวัติของหลวงปู่ศิลามานะคะแล้วก็ต้องบอกว่าถือว่าปัจจุบันอายุเนี่ยอายุเจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดปีแล้วนะคะแล้วก็เป็นคนที่บวชเรียนมาหลายต่อหลายครั้งมากๆนะคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีลูกศิษย์ที่ศรัทธาในหลวงปู่ศิลาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดแหละไม่ว่าจะหลวงปู่ศิลาจะจะรู้สึกปลื้มปิติด้วยเหตุผลอะไรแต่สำหรับเราเราในในมุมของคนที่ชื่นชอบน้องอุ๋งอิ๋งเนาะแล้วก็ดูน้องอุ๋งอิ๋งมานานน่ะก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นความรู้สึกที่ รู้สึกดีใจอะที่ได้ฟัง อย่างแรกเลยนะรู้สึกดีใจที่ได้ฟังอย่างที่สองเลยคือรู้สึก รู้สึก ยินดีกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เอ้ยเพลงที่ชอบกับ เสียงที่ใช่มาร้องให้ฟัง หลวงปู่เองก็คงจะแบบ รู้สึกตำใจมากๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนปิติแล้วก็ร้องไห้ได้อย่างน่าอัศจรรย์อย่างอย่างเหตุการณ์ที่ใครหลายๆคนได้เห็นแล้วนะคะต้องบอกกับทุกๆคนค่ะว่านี่ไม่ได้ต้องการที่จะเบลมใครว่าหลวงปู่ศิลาร้องเอ้ยอุ๋งลุงอุ๋งอิงร้องเพลงแล้วทำให้หลวงปู่ศิลาร้องไห้หรืออะไรบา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 เพราะว่าเราเป็นแฟนคลับน้องอุ๋งอิงเนาะแต่เราแค่อยากจะให้ทุกๆคนมาชื่นชมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นละกันว่า อืมสิ่งที่เราเรียกว่า พระพุทธศาสนา สิ่งที่เราเรียกว่าศิลปวัฒนธรรมมันคือรากเหง้าของความเป็นไทยด้วยกันทั้งหมดค่ะคุณผู้ชมค่ะ และการที่น้องน้องอุ๋งอิงหรือว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เดินทางไปเพื่อที่จะไปไป เพื่อกราบไหว้ค่ะของหลวงปู่ศิลาเพื่อที่จะให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตนี่ก็คือการ เดินทางของเอ่อวงหมอลำวงหนึ่งค่ะเพื่อที่จะให้แบบเกิดความเฮงความปังความรวยแล้วก็ได้เกิดแรงศรัทธาที่ที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทย ซอฟต์พาวเวอร์หรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเหตุการณ์แล้วก็ปรากฏการณ์นี้มันก็คือเหตุการณ์หนึ่งที่จะบอกกับทุกๆคนว่าเราคือเมืองไทย ความเป็นคุณงามความดีศิลปวัฒนธรรม หรือว่าการที่มันเป็นมีพระพุทธศาสนาอยู่ในประเทศไทยมันคือการทำให้คนไทยอ่ะเป็นคนที่ นอบน้อมนอบน้อมและก็เกิดความสวยงามในด้านของศิลปวัฒนธรรมที่เกิดขึ้น ดังนั้นแล้วค่ะอยากจะบอกกับทุกๆคนว่านี่เป็นเหตุการณ์สำคัญค่ะที่เกิดขึ้นแล้วในประเทศไทยนะคะ จากเด็กผู้หญิงคนนี้ที่ชื่ออุ๋งอิงรัตนพรเพชรบ้านแพง แล้วก็แฟนคลับทุกๆคนแล้วว่าตอนแรกที่ได้เห็นข่าวนี้ ก็คงจะแบบมหัศจรรย์กันมากๆ เราเองที่อาจจะดีเลย์แล้วก็ช้ากว่าทุกๆคนหน่อย มาตามดูก็รู้สึกว่าเออจริงๆแล้วมันมันก็เป็นความมหัศจรรย์ขึ้นจริงๆนะคะ อย่างไรก็ตามก็ ขอให้ทุกๆคนที่ไปร่วมกับไหว้ในวันนั้นนะคะ พบเจอแต่เรื่องราวดีๆ แล้วก็พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ จากหลวงปู่ที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ตอนนี้ถือว่ามาแรงที่สุดเลยนะคะ กับ เรื่องของความน่าเลื่อมใส แล้วก็มีลูกศิษย์เต็มประเทศไทยเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe กันด้วย โอเค บ๊ายบาย